นี่แม่อยู่แต่ท้วนนึง
before เดี๋ยวจะดู after เรานะ ก็ยังไม่ทราบเดี๋ยวต้องดูเริ่มการเข้าแต่ผมขอดูความหลวมก่อน หลวม หลวมโอเค
เออมันรวมทุกบ้านนะครับอาจารย์
หลวมครับ นี่ก็หลวม โอเค โอเคมาขอ blower เดี๋ยวเรา
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวให้โกยทีนึงดีกว่า
เดี๋ยวพี่ทำเองดินโทรหาพี่ว่า
ปวดแน่นโอเค
ขอทำให้แม่
ดูกายภาพเส้นนี้ก็เหมือนจะเป็น neutral
ไม่ได้ลาว
เส้นเนี้ย
รู้สึกว่ามัน
แต่ไม่ได้เสียบเอาไว้เดี๋ยวลองเสียบดูก็ได้
เนี่ย
เพราะ ถ้าทางเขาเหมือนจะเป็น neutral เข้าตรงนี้เลย แต่มันหลุดออกมา โอ้
ถ้าว่ามัน
ตัวนี้วะ
เชี่ยง
เนี่ยร่องรอยเหมือนรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวดูก็ได้
ไม่น่าเกิดจากโครงสร้าง
หรือว่ามันเกิดจากว่าช็อตแล้วก็เลยถอดออกหรือเปล่าไม่รู้ แต่ดูแล้วน่าจะเป็น neutral ละ
สำคัญที่เศร้า
ดูอยู่เส้นหนึ่ง
เศร้า
อันนี้เขาอันนี้เอาขึ้น
น้ำโคลน หาที่ไหนนะ กู้คืนแต่ต้นทุนสูงกว่า เจอก็ terminal หลวม แล้วก็ตู้สกปรก โอเค กูจับ เดี๋ยวแค่นี้แหละขอบคุณครับ กูจับ
ค่ะที่หนึ่ง
เปิด สวิตช์
ค่ะใช่
เมื่อกี้สวิตช์เป็นยังไง
แต่ไฟเขาบอกว่าเปลี่ยนหลอดไฟแล้ว
เปลี่ยนออกไปแล้วใช่ไหม ไฟมา ทีนี้ส่วนนี้คือสายดับของมัน ซึ่งมันไปจ่ายที่หลอดนี้ ได้
ช่วยกันซักนะคะ
ลุ้นทุกช็อตลุ้นทุกช็อต
อ๋อแต่ว่าพี่ต้องหมุน
ได้ ยืนให้ ปัญหาคือเราต้องยืนให้ได้สองขาในที่เดียว เดี๋ยวนะสิ่งแวดล้อมอยู่นี่เอาเลย
อันนั้นมันไม่
เอา ขอกู้หน่อยแล้วก็สุ่มเสี่ยง โอ้โหขอบคุณ เล่นเลยดีกว่า เสียเวลา เดี๋ยว
อันนี้พี่เปิดไว้เหรอเมื่อกี้นี้
ใช่ ตัดเลยนะ
ตัดแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะชุบชีวิตมันให้ครับ
ถ้าไม่จ่ายเอา
เปิดสวิตช์เลย
ไม่เสียเลยถูกไหมแม่ได้ดูอ่ะเขาไม่เสีย
มาไหมมาไหม
ยังมองบ่เห็น
ถ้าไม่มาเดี๋ยวจะไปตามให้
เดี๋ยวขอปิดตัวนี้ก่อนนี่มองไม่เห็น ไม่รู้อะไรแป๊บๆนะ เปิดสวิตช์อีกทีครับ ไม่มีไฟมาว่ะ
แล้วตรงนี้มีไฟไหมพี่
ฮะ
ตรงนี้มีไฟไหมเมื่อกี้
เออไม่มีไฟมาว่ะเฮ้ยนะวันนี้เมนไม่เข้า
เปิดไหมอ่ะ เปิด
เราเปิดดูอีกที
เปิดสวิตช์ได้เลย มาไหม
no
ง่าย
ปิดรอบพี่ ปิดสวิตช์
ไม่มี ตัวนั้นเดี๋ยว ลุยเลย
อาจจะเป็นสวิตช์ว่าไฟ
ไม่ก็มีไฟอยู่ไฟมาอยู่
สีดำมีไฟ
ไฟใช่ไหม
เส้นบนนั่นเส้นบน
คือเส้นเมนนี่เส้นนี้ไม่
นี่เส้นบนเนี่ยไฟ
ไฟมาจากนั่นมาอยู่ มาจากปลั๊กโอ้โหปลั๊ก
เราจะแทงมันออกยังไงวะเนี่ย
อันน่ะทิมไปเลยใต้ดำ
off ก่อนไหมพี่ off
ก็ได้ก็ดีเอาเบรกเกอร์จับเลยเดี๋ยวผมจะจับมันดึงออก
off ตัวแม่เลยนะ
ตัวแม่เลยครับยายพ่อหลงนะ
off แล้ว
เส้นนี้ main ไฟตัวนี้เป็นของปลั๊กเดี๋ยวผมเอานิ้วสวิตช์มาเช็คก่อน
ไงฝาดำๆอยู่อาจจะช็อต
พร้อมมิเตอร์ ลองเปิดให้พี่หน่อยนะเดี๋ยวนะ จิ้มเข้าไปเลยอ่ะ เอาช่วยชีวิตมัน ไปซื้อสวิตช์ที่ใหม่ตัว
สวิตช์เสีย
อันนี้เอามาทำความสะอาด
ใช่ใช่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวจะจิ้ม
อ๋อ โอเค ใครอ่ะใคร
นี่เราเช็คอะไรครับอาจารย์
เช็ค continue at test ไอ test ว่ามันถึงกัน
จ้ะ
ตอนนี้เราจะไม่เสียบเข้าไปแล้ว
จ้ะ
เอาเดี๋ยวนะขอดันนิดนึง อ่ะเอาเปิด
ไม่ได้
ยี่ปิด รอดตายแล้ว รอดแล้วรอดแล้วเรารอดแล้วเรารอดแล้ว ดีใจด้วย
ไม่อย่างนี้ด่วนก็กลับมาให้พี่อ้อยก็โอเค จ้ะ เอาตั้งอย่างหน่อยอย่างพี่อ้อยเลือดไปก็ไม่ยิ่งคุ้น ก็อีกแบบนึงเรา
รอดตายแล้วติดแน่นอน อ๋อนี่ off เบรกเกอร์อยู่
อ๋อ จ้ะแล้วนี่ก็แซ็กพี่อ้อยให้ อ๋อ ไม่หัวคุณไม่ต้องแม่จ้ะแม่ถ้าเกิดไม่ได้
เอาไปฉากลงไปก่อน ชงให้หน่อยเพราะหัวไม่มีละเดี๋ยว ก่อนจะประกอบเราขอ test ก่อน โอเคประกอบหลอดมาขึ้นใส่หลอด ขอโทษทีนะ โอเคลุยกันเลย ปล่อยมือได้เลยครับ ตอนนี้ off เบรกเกอร์อยู่นะ เบรกเกอร์ off main อยู่ใช่ไหม ปิดแล้วนะ ปิดแล้วนะ
ปิดแล้วครับปิดแล้ว
ลุยเลย
เบรกเกอร์ off
off แล้วลุยเลย ลุยกันเลย ตอนนี้ทุกคนอยู่ในความเงียบหมดเลยอะ ไม่คุยอะไรกันบ้างเลยเหรอ
ลุ้นครับ
ลุ้นลุ้นลุ้น
ทำไมคนอยู่ข้างบนกดดันนะเนี่ย
ลุ้นลุ้นลุ้น
เฮ้ยกดดันนะเว้ย
กดดันกดดัน
เงียบเกินอะ ให้ใครร้องเพลงให้ฟังสักเพลงเหรอ แซม เอาเบเกอร์เปิดไฟเลยครับ ลุ้นกัน
อ่ะลุ้นไหมลุ้นไหม
เดี๋ยวค่อยปิดฝา
เออลุ้นไหมลุ้นไหม อ้าว
เอาเลยเอาเลยเปิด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 เลย
อ่า แวบๆเมื่อกี้
เอาปิดก่อน
แล้วว่ารอบนี้มันไอ้นี่
เอ้ยแต่เมื่อกี้แวบ
ไม่ใช่หลอดนี่ ใช่หลอดนี่เหรอ
อันนี้คือรถไหมแต่วัดไม่โดน
เดี๋ยวโซ่แรกอะไรมันนอกไม้เดี๋ยวมันฟัง
เราเมื่อกี้แม่เปลี่ยนใช่ไหมคะ เราเปลี่ยนใช่ไหม
อียันน่ะแค่ไปแค่ไปมาไม้รถ
อ๋อผมรู้แล้วเดี๋ยว ผมรู้แล้วผมรู้แล้วไอ้รุ่นนี้เป็นรุ่นแบบหลอด LED ซึ่งอาจจะต้องเข้าสองหัวนี้ไม่ได้เข้าซ้ายขวาต้องเข้าที่หัวเดียวมิเตอร์อ่ะ
อื ม
ขอลงหน่อยขอเอาขวดน้ำหน่อยเดี๋ยวต้องโมขั้วเนี้ยมาเข้าหลอดทางนี้แทน
อืม
เพราะไอ้ขั้วหลอดนี่เป็นรุ่นแบบแยกซ้ายขวา เดี๋ยวนะ โอเค
มาไม่สเปรย์ราคาที่มันคือเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปเลย
คืออันนี้เป็นรางรุ่นเก่าใช่ไหมครับ
รุ่นเก่าต้องเปลี่ยนขั้วด้วยนะ driver จะอยู่ข้างในหนึ่งค่าหนึ่งมัน
อ๋อนี่เป็นรางรุ่นเก่า
อ่านค่าได้ไหม ศูนย์นี่ที่ช็อตถึงกันไม่ได้ driver อยู่ข้างนี้ต้องเอาไฟเข้าสองขั้วนี้เท่านั้นไม่ใช่เข้าคนละข้าง เมื่อกี้ที่ลงหน้าสวิตช์นะ
ใช่
test
ยังใช้ของผมได้ อ๋อมีไฟ
ไม่หักไอ้หลักให้มันตรง
อ๋อ
ไว้อย่างนั้นใคร ไม่เสีย ถ้ามันขึ้นโอห์มก็จบเลย ขึ้นโอห์มไหม ศูนย์ ขึ้น0โอห์ม100โอห์ม ตัวนี้ช็อต
อืม
เดี๋ยวตัด adjust มัน range มันหน่อย ให้ range มันอ่านค่าละเอียดหน่อยนี่เป็นเมกะโอห์มนะเอาเป็น K อ่านเป็นโอห์มเลยดีกว่าถ้ามันมีค่าขึ้นก็คือเข้าข้างนั้น เท่าไหร่ โอ้ยได้ข้างนี้ได้เว้ยข้างนี้ได้ เลเวอร์อยู่ทางนี้ อันนี้ศูนย์อันนี้เป็นช็อตคราวนี้ก็คือจะต้องเป็นประมาณ30โอห์มอะ โดยประมาณ แบงค์นะ เฮ้ยหลอดเสียหรือเปล่าเนี่ย
อันนู้นไหมคะ
ซ้ายและขวา L เข้าทางนี้ N เข้าทางนี้นั่นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งรุ่นสองอีกรุ่นหนึ่งก็คือ L เข้านี้เนี่ยเห็นไหม L
ลองฟัง
อ๋อ อันนี้ N เห็นไหม แสดงว่าที่เข้าซ้ายขวาก็ถูกเลยดิมันต้องติดเลยดิถ้าก็เป็นที่เราช็อตได้นี่คือหลอดขาด
หลอดขาด
หลอดขาดอันวัด L L กับ N ที่หน่อยวัดกับ L มีค่าไหมดีสองข้างนี้ถ้าขึ้นมาแสดงว่าสายอาจจะขาดใน
อาจจะมาหลับนอนไปเสือรถ
อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่งก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง
วัด L วัด N เจอแล้วนี่ไงเฉลยแล้วนี่ไง L N และ
โอเคจ้ะเดี๋ยวลองโทรไปไหมนะ
L จับข้างหนึ่งข้างหนึ่งแล้วไปขีดข้างหนึ่งต้องขึ้นค่าโอห์ม ยังได้ประมาณ30ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาด
ไม่ขาด
ไม่ขาดแล้วได้แล้ว
ไม่ขาด
โอเคไฟไม่มา
ก็คือไฟไม่มาตอนนี้ก็คือหลอดไม่เสีย
หลอดไม่เสีย confirm แล้วโอเคดีเลยพอดี
อ๋อ
ของวางดีอ่ะขอทีนี้เดี๋ยวขอขึ้นไปแก้ไอ้ให้ไฟมาถึงนี้ได้ถ้าไฟมานี่ได้ทันทีเลย
ได้ค่ะ
ขอโทษที
tag team แล้วตอนนี้ tag team แล้ว
จะ
มาจากกรุงเทพเนาะ
โอเคขอวัดไฟแล้วนี่อีกที เดี๋ยวให้เปิดสวิตช์ไฟแล้วก็มิเตอร์จับดู อีกทีถ้ามีไฟมาแสดงว่าเดี๋ยวขั้วอาจจะขั้วเนี่ยขั้วอาจจะหลวมหรือหลุดเดี๋ยวต้องแกะออกมาลงมาดู โอเคมิเตอร์มา ของคุณเป็นปากคีบใช่ไหมเอามาปากคีบก็ได้เพราะพี่อยู่ที่สูงแล้ว ตั้ง220โวลต์ AC ตั้งเล้ง220เลยเป็นปากคีบป่ะ
ปากคีบ
โอเค220ตั้งเล้งแล้วนะ
ไม่ต้องตั้งอันนี้
auto โอเค
ไม่อ๋อค่ะไม่ค่อยอันนี้มันหลายอย่างมันสับสนจัง
อ๋อเดี๋ยว
อาจารย์หมี
ครับ
เป็นไงครับผม
หลอดไม่ขาดตอนนี้กำลังกู้ชีวิตอยู่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อย่าทำให้เจ้าของเรือนเขาตกใจเนี่ย
โอ้นี่ต้องใช้คลิปแอมแล้วถึงขั้นคลิปแอมแล้ว
ใช่ค่ะเฮ้ย
กำลังจะจบปริญญาเอกแล้ว
ไฟไม่ไปเหรอ
ใช่
ต้องเอามิเตอร์ตัว สำคัญออกมาแล้ว
เออนี่
มันเป็นปากขี้มันอยู่สูงไง โอ้โหบีบยากเว้ย
แต่ดีกันเราจะได้ไม่ต้องเดินเยอะ ปวดหลังที่ไหน
<laughs> เอาออนเลย มาไฟมา
ไปมา
234โอเคตัดเรื่องไฟออกสายออกขั้ว ปิดเลย
อ๋อน่าจะเป็นที่ขั้ว
อยู่ที่ขั้วอีกขั้วจะอะไรเข้า อันนี้ผ่านอันนี้ไฟมาแล้วปิดงานตรงนี้
ระบบเดิม
หลอดเช็คแล้วไม่ขาดหลอดมีค่าโอห์มมาแล้ว
ขั้วอย่างเดียว
ขั้วอย่างเดียว ขั้วนี้
นั่นน่ะ
มาหลอดขึ้นอีกทีเดี๋ยวผมลองเขย่าหลอด เนี่ย หลุดออก
ใจโล่งๆใจโล่งๆได้อยู่
ดูข้างนี้กัน ไม่มันมีสล็อตตรงนี้อยู่แต่เพียงว่าผมไปไม่ถึง มาโยกกันข้างล่างแล้วก็ยกขึ้นทีเดียวดีกว่ามาทำให้หลอดก่อน โอเคใกล้มือแล้วทีนี้ บางมาก
มันดื้อ
ๆเห็นไหมจบเลย เพราะมันใกล้มือทำงานง่าย
มีข้างนู้นหลุดมาต่อ
โอเคข้างนี้ออกกันเลย อันนี้
กาวไหม
อันยิงขึ้นไปก่อนดีกว่า
หยอดกาวร้อนเลยนะ
โอเค ออก
ระดับสามัญอะไรทั้งนั้นเลยวุฒิสามัญวุฒิทั้งนั้นเลยนะที่มานี่
หลอด
นี่ระดับอะไรทั้งนั้นนะ professional กันเลย
เป็น senior ทั้งนั้นเลยอ่ะ
จานแน่
ระดับวุฒิ วิศวกรสามัญ
ที่ขาดตัวเขาชั่วโมงนึง
จ่าย
หลุดเลยเนี่ยคุณดึงฝั่งนี้หลุดแล้ว
นี่ครบเลยนะ เครื่องกลสามัญไฟฟ้า
ทางนี้ก็เลยดี
นี่ชั่วโมงเท่าไหร่นี่ชั่วโมงหลายแสนนะเนี่ย
นั่นแหละ จิตอาสาค่ะ
เออ
พี่หมีดูแล้วผมว่าใส่โคมเดิมเรื่องโคม
กรุงไทยไม่ผ่านก็ไป
กรุงศรี แต่ถ้าจะไปทางกรุงศรีดีกว่าดูแล้ว
แอนแอน
เอามารอ
เอามาลุ้น
ลุ้นแล้ว
ลุ้นแล้ว
อันนี้โยกเบาๆแล้วคนเรียนมาสอนแล้ว โอเคเอาทางนี้ก่อน
เราอย่าไปเล่าคนอื่นนะว่าเรามาเปลี่ยนหลอดกันอยู่ครึ่งชั่วโมง
พี่บอกไปเลยได้20 กว่าหลังคาเรือนอะไรประมาณนี้
เอามา
ลองสวิต
ระเบิดพวกวะ
เอา
เปิดนะ
อ๋อเลย
หลอดเสีย
เปิดเลยมีเปิดแล้วเนี่ย
ทำไมหลอดไฟไม่เข้าเลยวะ เออแปลกนะเมื่อกี้วัดไฟวนมาแล้วแต่หลอดแม่งดีหรือเปล่าวะแต่เมื่อกี้วัดค่าหลอดก็ดีนะ แปลกมากเลยวะแปลกมากนี่มันต้องอย่างงี้มันต้องไงอย่างงี้
ถั่วต้วมถั่วต้วม
โอ้โหเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว ขาไม่ต้อง เราไม่มีครีมบาดจระเข้
เราแก้ได้ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบ
วันนี้มันสุดยอดเลยนะ
ต้องกู้แล้วนะต้องยอมแล้ว
อ่า
เพราะลูกค้าเขาเดี๋ยว
กลัวจังเลยเนี่ยกลัวอะไรมันจะหายสักชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน ไอ้อย่างลิตรเดียวเองเนี่ยขาเส้นเก่าอยู่
อุ้ยสเปรย์ล้าง
ดึงออกมาก่อนนี่เส้นเก่า คาอยู่ โอเค ทีนี้เราก็เอาตัวนี้เข้าไปแล้วก็เกี่ยวกับขานี่จะเป็นอย่างนี้ เมื่อกี้มันไม่เกี่ยวมันไม่ถึงไม่น่าหรอกไม่มันต้องเกี่ยวอย่างนี้
อืม
โอ้แสบจริง
อืม
แสบที่เป่งเลย
ไม่ใช่ถ้า
นี่ มันเลยไม่ถึงไฟเมื่อกี้มันไม่ได้
คุณ ต้องเข้าใจดีว่าถ้าทำดีแล้วเมื่อไหร่ของผมจะขายออกอ่ะ
โอ้ยที่โคตรปองแปงเลยว่ะโอ้โห โคตรปองแปงเลยอะทีนี้ผมเอาสปริงเนี่ย
หนีบเข้าไปเออ
เกี่ยวเงี้ยงเข้านี้
เกี่ยวเข้าไปในนั่นมันอ่ะ
แต่มันต้องอยู่นี่นี่ นี่มันไม่ถึงนี่เห็นไหมมันเลยไม่ถึงสปริง
อืม
อืม
ไอ้บ้าเอ้ยนี่นิดเดียวเองเนี่ย
นั่นแหละ เอาละอันนี้ถึงแล้ว
จริงหรือเปล่าไม่รู้
ถึงแล้ว
เนี่ยมันยังไม่ถึงเลยดู
อืม
หมอกาวตาช้างนะ
โอ้โห มันไม่ถึงว่ะเนี่ยดูนะ
อ๋อ ตัวที่เสีย
เนี่ยมันมาพอกดปุ๊บมันก็ห่างกับหลอดไฟอยู่
ไม่ใช่คุณอ๋อเขี้ยวไอ้นั่นมันขาดนี่หว่า ช็อตในบอกว่าปกติมันจะมีเขี้ยวนี่
มันไม่มีถึงเลย
เนี่ยมันจะมีเขี้ยวเนี่ยเห็นเปล่า
เหมือนช็อตขาดเลยครับ
จริงป่ะ
ผมว่าเหมือนช็อตขาด
อืม
จริงหรือเปล่าวะ
เหมือนอีกตัวไหมพี่
จริง
อีกตัวนึงเออ
งั้นเดี๋ยวผมจะง้างมันเลยนะเอาสปริงแม่งเข้าไปหามันอย่างนี้เลยดีกว่า
ใช่คุณพับไอ้เอองัดตัวนั้นอ่ะขึ้นมา
เนี่ยงัดตัวนี้ งัดให้สูงๆดีกว่านะให้ไปแตะที่คู่สปริงกัน
ใช่ไม่นั้นก็พับตัวเนี้ยให้เป็นลิ้นยาวเข้าไป
นี่เนี่ยผมจะกดเข้าไปอย่างนี้เลยแล้วก็เอาฝากดอย่างนี้เนี่ย ให้มันง้างสปริงนี่
อืม
เนี่ยมันเกี่ยวสปริงเงี้ยนี่นี่
นั่นแหละ
อืม
นี่ต้องอย่างนี้โอเค
เจ๋วพี่เจ๋ว
แก้สถานการณ์ บอกแล้ววิศวกร <laughs> มาหลอดเดียว5 คนลุมหัวกัน <laughs> โอ้ทีตอนนี้ได้จบเลยแหละตอนคิดว่าหลอดไม่น่าเสียแล้ว แต่ขอให้ตัวนี้มันค้ำสปริงได้
นั่นแหละเช็ค เดี๋ยวพอประกอบกลับเสร็จแล้วเช็ควงจรดูก็รู้แล้ว
เอาสปริงหายไปอันนึงวะ
ซ้ายมือพี่ซ้ายมือพี่
โอเคโอเคต้อง
เออผมว่าอย่าให้มันหายสักชิ้นนะ
นี่ นี่ต้องกดอย่างนี้นี่ต้องกดให้มันเข้าอยู่ในสปริงอย่างนี้ นี่
โอเค
นี่มันต้องอย่างนี้
อ๋อเวลามันเสียบ
เมื่อกี้มันไม่ถึงไง
อ๋อเวลามันเสียบเข้าไปมันจะมีดัน
สปริงไงตัวนี้เป็นตัวกดใช่ไหม
อ่าขา
ตัวรับหลอดแล้วไอ้มันไม่กดไม่โดนในขาไฟมันก็เลยไม่ถึงหลอดมันก็เลยไม่ติดไง
อ๋อ
แต่นี่เราเข้ามานี่ได้นะเนี่ยคือนี่ นะ
โอเค
เดี๋ยวนะตกลงสวิตช์ก็ไม่ได้เสียใช่ไหมเนี่ย
เสียครับเสียเปลี่ยนไปแล้ว
อ๋อสวิตช์ก็เสียด้วย
ก็เมื่อกี้อาร์มก็กู้ให้แล้วไง
อ่า
อาร์มก็กู้ชีวิตกลับมาเมื่อกี้
perfect
โอ้ทีมเราเนี่ย
ทีนี้
เนี่ยติดแน่เลยเนี่ยดูเอาเทกันดีๆดึงดึง ดึงดึง
อืม
ด้านนี้อยู่ด้านไหนวะเดี๋ยวหัว เงี้ยงอยู่ด้านบน นี่ นี่อย่างนี้ นี่ดึง นะดูสปริงดิ
อืม
อันนี้ค่อยมีอนาคตหน่อย เมื่อกี้ไม่มีอนาคตเลยโอเคหลอดนี้ ยังเงียบอยู่นี่โอเคได้ละเทสก่อนดีกว่ากันพลาดมามิเตอร์ วัดติดดู นะเดี๋ยวผมต้องมีสายไฟตัวนี้
มันสั้นไปหน่อย
เดี๋ยวมันจะสั้นไปเลย เอาตัวสีดำเมื่อกี้เส้นเมื่อกี้ไงเส้นสีดำ
เส้นเมื่อกี้อยู่ที่พื้น
เอามาเส้นสีดำ
นี่ครับ
มา ส่งไฟให้หน่อยครับ ไฟผมไม่ได้มอดนะแต่หัวไฟฉายผมมอด เดี๋ยวช่วยหาที มองไม่เห็นว่า
ครับพี่ ครับครับ
ไม่ใช่
อันนี้คือใช้สอนนักเรียน
อ๋อผมเข้ามา
ครับ
โอเค
ตรง
ถ้าอะไรนะเหมือนสอนนักศึกษาแพทย์อะไรนี้ถ้าเกิดสอน
บ้านที่จะ หัวโค้งพอดีอะมันจะมีซอยเล็กๆทางคนเดินเข้ามาครับ
ที่คือแบบ
ใช่ใช่
เดี๋ยวถึงทำได้อยู่ดีคุณเต
ถ้าไม่เป็นห้องบันทึกเสียงอะค่ะ
ไม่ติดครับไม่ติด
อ๋อ
ขอยาวนี้หน่อยก็ได้ อาจจะสั้นไป อาจจะไม่ถึงแด่ถึงสปริง นี่ก็ไม่ก็ยาวเกินอย่างนี้
ได้ได้ครับ
ก็เรียกว่าอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ครับผมครับสวัสดีครับ
ห้องพี่ก็ดูแลทางไฟฟ้าตรงนั้นเลยใช่
โอเค
ไม่ครับ
ไหมคะ
นะ
ผมเป็นเครื่องกล เด็กว่านี่พี่เขาเป็นโยธาในไฟฟ้า
มาก็มาทางนั้นเหมือนกันเนาะมาวิศวะหลากหลายอาชีพหลายหลาก
ใช่ใช่เขาก็จะมาไล่ไล่ ไล่อะ
ทำไมไม่ถึงวะ
หลายด้านเหมือนกัน
ใช่ใช่
แปลกมากเลย
ก็คือพี่มันมีหลากหลายด้านด้วย
ผ่าหลอดรุ่นนี้
ใช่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 
ปัญหาอื่นๆก็ได้ช่วยกันใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้งานโยธาไม่ค่อยถูกบางทีมัน
มันอยู่กันคนละฝั่งมันไม่ถึงอยู่แล้วครับ
ไม่มันสปริงมันต้องถึงกันไงพอเราเทสมัน
ก็เป็นหมัด
อ๋อ
ต้องปี๊ดที่เดียวกันเนี่ยอย่างนี้ มันควรจะต้องถึงกันนี่สปริงเมื่อกี้แล้ว นะลอยเห็นปะ
โชคดีว่าได้ปีสาวสวยเลย
เห็นปะ
อืม
ได้ปี
เดี๋ยวจะย้ายมารูนี้
ปีสาวเมื่อกี้อยู่บ้านแม่นะคะทำบ้านแม่นะคะปีสาวบอกแค่ได้ไปปีสาว
ที่เกียจดึงออกแล้ว
แค่ไป
มารูตัวนี้ มันจะแหย่ตรงรูเปล่าไม่รู้นะมันต้องได้เข้ากับเงี้ยงมันนะนิดเดียวเอง มันนิดเดียวเดี๋ยวเส้นผมนิดหน่อยเอานี้รู้สึกว่าได้ละ มาลองดูอีกที
ปีเขาซ่อมไอ้ตัวนี่เหรอคะ
ยืมมือนี่มือหนึ่งนะจิ้มรูนี้จิ้มรู
อะไรนะ
ปีเขาเคยซ่อมไอ้ตัวด้านข้างนี่เหรอคะ
นี้นะ น่าเส้นแดง
ใช่ครับมันน่าจะ
ทำไมไม่ถึงวะ
สลักมันน่าจะ
กดลงไปเลย
เข้ามันจะขาดไปตัว
ก่อนเลยลองกดดูดิ จริงๆมันก็น่าจะถึงเลยนะน่าเห็นไหม เห็นปะมาแล้วจบแล้ว แก้ถูกโรคแล้วโอเค เอาเปิดเลยครับ
เข้าไหมไฟเข้าไหม
234ผ่าน
โอเคเป็นที่หลอดเปลี่ยนหลอด
เปลี่ยนหลอดสุดท้ายที่เราหลงทางก็คือหลอดขาด
ใช่ใช่